วันนี้นะคะมีเรื่องใหญ่นะคะเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่จังหวัดสงขลาแล้วค่ะหลังน้ำท่วมภาคใต้ยังคงหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลานะคะวิกฤตจนต้องยกระดับเป็นสาธารณภัยร้ายแรงระดับสี่ค่ะซึ่งคณะรัฐมนตรีนะคะก็ไฟเขียวทันทีค่ะได้มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือเพิ่มอีกนะคะ สามพันแปดร้อยสิบแปด ล้านบาทจากงบกลางฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มเติมทั้ง เจ็ด จังหวัดนะคะก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ลพบุรี แล้วก็จังหวัดสงขลาค่ะหลักเกณฑ์เยียวยาเหมือนเดิมค่ะครัวเรือนละ เก้าพัน บาทแต่ถ้าน้ำท่วมขังนานนะคะก็จะช่วยเพิ่มสูงสุดนะคะถึง สองหมื่น บาทค่ะเพราะสถานการณ์ที่จังหวัดสงขลานะคะหนักจริงๆค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะนายกรัฐมนตรีเลยลงนามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแต่งตั้งนะคะพลเอกอุกฤษบุญตานนท์นะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะมาคุมสถานการณ์โดยตรงค่ะแล้วก็ตั้งกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์บัญชาการใหญ่นะคะสั่งการได้ทันทีทุกหน่วยซึ่งนายกรัฐมนตรีย้ำเลยนะคะว่าช่วยประชาชนก่อนเป็นอันดับแรกค่ะเร่งระบายน้ำแล้วก็อพยพผู้ประสบภัยจัดเรืออาหารน้ำดื่มลงพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะคะและที่สำคัญนะคะนายกรัฐมนตรียังน้อมเกล้ารับพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยนะคะพี่น้องภาคใต้ที่เดือดร้อนและโปรดให้ทุกหน่วยนะคะระดมสัมภากำลังช่วยแบบเต็มที่ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทุกหน่วยงานนะคะกำลังลงพื้นที่จริงจังค่ะใครที่อยู่ในจุดเสี่ยงนะคะก็ระวังตัวเองด้วยดูแลความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะ